หนาวอุ้ยอ่ะ
กินน้ำ ไปกินน้ำเลย
เอาละใบพลูลองปล่อยมันเลยลองให้มันเก่งเอง หนาวเหรอเย็นเหรอ
เอาไว้ดิไว้ดิไว้มาไว้มา
ขาแต่ขาดีนะที่ขาหลัง
ป้าเย็นเปล่า
ฮะ
เย็นไหม
โอ้โห28นี่ก็28นี่ก็ไม่ธรรมดา เย็นอยู่นะ
เอาชนนะ ป้าลึกไหมลง ลึกเปล่าประมาณขนาดไหน
ขนาดคอ
ป้าอย่าตีน้ำเลยมันกระเด็นเนอะ
มันมีขอบยืนนะ
พี่นุชจะจมวะนะ
แสบตา
ไม่แต่ทำไมน้ำแสบตาอยู่